Kick.
นี่เลย อันนี้เป็นหน้าโรงเรียนเนาะ อันนั้นคือບ່ອນອາບນ້ຳ ບ່ອນອາບນ້ຳเนาะ อันนี้ก็เป็นบัดบ้านคอนพะ มากักอยู่นี่ประมาณสามสี่วันจั่งได้เมือบ้านเนาะ เราย้ายมาจากอันนั้นเนาะ หลักสิบเอ็ด แล้วเราก็มากักอยู่เมืองเจ้าของ เขาสิส่งตัวมา ให้ค่ารถนำอีก บรรยากาศ บรรยากาศก็สิประมาณนี้เนาะ ห้องข้อยก็อยู่ผู้ใหญ่สี่คนแล้วก็เด็กน้อยสองคนเนาะ เป็นห้องโรงเรียน ผู้ใดสิมาก็ฟ้าวมาเด้อ บ่มีบัตรก็มาได้ อัปเดตเท่านี้ก่อนเนาะ มื้อหน้าจั่งมาเบิ่งใหม่ มีเด็กน้อยนำอีก บ่มีบัตรก็มาได้เด้อทุกคน บ่มีบัตรก็มาลาวได้เด้อ ขอตัวลาไปก่อนเด้อ มื้อหน้าเดี๋ยวสิมาอัปเดตใหม่เนาะ มื้อที่สอง ผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ออนนำแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจออนในคลิปต่อไป บ๊ายบาย.